Felix Day
สวัสดีค่ะ Felix Day พลอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูคลิปที่เนเน่ร้องแล้วก็ดีดกีตาร์กันสดๆนะคะ เป็นเพลง Halo ของ Beyonce นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
大家好，我叫เนเน่ zheng naixin，今天我会唱英文歌。
อารมณ์คล้ายๆ vlog ที่น้องถ่ายลงในใน IG นะคะ
Mom.
ครับ มามาลูก ดูดูพี่เนเน่ร้องเพลง พี่เนเน่ร้องเพลง รู้สึกเหมือนตอนที่น้องมาอัดแบบเบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตัวเองมากๆเลย เชิงเย้าเชิงเย้ามันแปลว่าอะไร <laughs> พูดบ่อยมากเลย เชิงเย้า มีความสบายๆ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่จบเพลง อื้อพอเป็นโชว์ความสามารถเบื้องหลังนี้ เขาก็สบายๆ ไม่เก่งไม่กดดัน
Mom.
สั้นๆ ค่ะวันนี้ ถ้าใครชอบก็ติดตามคลิปเนเน่คลิปต่อๆไปได้นะคะ <laughs> ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 <laughs> แบม
<laughs>
อืม